สำหรับคอนเสิร์ตค่ะที่ต้องเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบในประเทศไทยนะคะของสาวๆเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกค่ะสี่สาว BLACKPINK นะคะในคอนเสิร์ตที่ใช้ชื่อว่า BLACKPINK Born Pink World Tour in Bangkok ค่ะที่เพิ่งจัดไปวันที่ เจ็ดที่แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะที่จัดก็คือสนามกีฬาแห่งชาติหรือว่าที่รู้จักกันในนามของสนามสุพัชลาไสยค่ะแต่งานนี้เนี่ยก็เกิดดราม่าไม่น้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำเอ่ยบัตรเอ่ยอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดค่ะที่มีการถกกันสนั่นโซเชียลนะคะแล้วก็มีการออกมาเผยค่ะว่าทางสาวๆ BLACKPINK เนี่ยได้มีการเดินทางมาที่ประเทศไทยโดยการใช้เครื่องบินส่วนตัวหรือว่าที่เราเรียกกันก็คือ private jet นะคะซึ่งหลายๆคนมองว่าเฮ้ยมันเป็นยานพาหนะที่ทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงเลยนะเรื่องนี้มันก็มีดราม่าเข้ามาอีกแล้วค่ะหลังจากที่เหล่าบรรดาสี่สาวนะคะต้องบอกว่ากลับมาแสดงคอนเสิร์ตตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือประเทศไทยจัดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเก้า แล้วกลับมาในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะครั้งนี้สาวๆเนี่ยก็กลับมาสุดอลังการจริงๆนะคะต้องบอกว่าคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนชื่นชอบมากๆเลยแล้วก็เต็มตาเต็มใจตื่นตาตื่นใจมากๆค่ะแล้วต้องบอกว่าเหล่าแฟนๆชาว BLINK เนี่ยตื่นเต้นจริงๆคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นระยะเวลาหลายปีเหมือนกันนะคะที่กลับมาจัดในไทยรอชมการแสดงอย่างใจจดใจจ่อค่ะคอนเสิร์ตครั้งนี้บอกเลยว่าหลายๆคนก็ชื่นชอบแล้วก็สนุกมากๆเหมือนกันนะคะแต่ดราม่ามันก็ยังคงมีเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าตั้งแต่วันประกาศเนาะ ที่หลายๆคนติดตามข่าวตั้งแต่วันประกาศมาจนถึงวันงานซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะก็มีเรื่องของการเดินทางของสาวๆ BLACKPINK รวมอยู่ด้วยนะคะคือห้องน้ำก็แย่นู่นก็แย่เรื่องการเดินทางก็มีปัญหาอีกมีดราม่าอีกค่ะเพราะว่าสี่สาวเนี่ยก็คือลิซ่าเจนนี่จีซูแล้วก็โรเซ่นะคะเขาเดินทางมาจากประเทศเกาหลีใต้เนาะจากท่าอากาศยานกิมโปด้วยเครื่องบินส่วนตัวนะคะในช่วงเย็นของวันที่หกแล้วก็เดินทางมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองประเทศไทยวันที่เจ็ดค่ะโดยทางเพจ Wing Tips เนี่ยเขามีการเหมือนออกมาเปิดเผยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาวๆเดินทางด้วยเครื่องบินสุดหรูนะของสายการบินแอร์แฮมเบิร์ก ซึ่งพอหลังจากรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาก็มีการเปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวออกมาว่าชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยไม่โอเคอ่าบินเครื่องบินส่วนตัวชาวเน็ตบางส่วนมองว่าไม่โอเค ออกมาพูดถึงเรื่องการเดินทางอีกเพราะว่าเนี่ยทำไมล่ะทำไมถึงใช้เครื่องบินส่วนตัวล่ะเขาบอกว่าเป็นยานพาหนะที่มันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินความจำเป็นเมื่อเทียบกับเครื่องบินธรรมดาเขาบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ เหมือนยังไงอะเครื่องบินธรรมดาใช้ขนคนได้มากกว่าแบบทำไมไม่ใช้เครื่องบินปกติล่ะนี่เขาก็บอกแบบนี้เป็นดราม่าแบบนี้นะคะอีกทั้งยังบอกมาอีกค่ะว่าการบินโดยใช้เครื่องบินส่วนตัวหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเท่ากับการเปิดเครื่องปรับอากาศหนึ่งปีเลยนะถ้าหากว่าลองเทียบการเปิดแอร์วันละแปดชั่วโมงยี่สิบวันต่อเดือนเนี่ยรวมๆแล้วจะผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณอยู่ที่ หนึ่ จุดสี่ ตันต่อปี แล้วเครื่องบินเจ็ตเนี่ยบินหนึ่งชั่วโมงอะนะผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึงสองตันกันเลยทำไมถึงแบบไม่ใช่เครื่องบินธรรมดาล่ะอ่าบางส่วนก็มีดราม่าแบบนี้นะคะหลายๆคนเนี่ย เหมือนเขาก็ออกมาโต้ค่ะบอกว่าอาจจะเลือกนั่ง private jet เนี่ยเพราะว่าความเป็นส่วนตัวหรือเปล่าเพราะบางทีมารวมกันอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่เป็นแบบศิลปินเขาแบบอึดอัดมันจะไม่เป็นส่วนตัวแล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วยเข้าใจหรือเปล่านะคะแต่บางส่วนเนี่ยออกมาบอกว่ามันขัดกับการที่สาวๆ BLACKPINK เนี่ยได้รับเลือกให้เป็นทูตสันถวไมตรีนะเออสันถวไมตรีเขาเป็นทูตไม่ใช่หรอเขาน่าจะเข้ากับคนได้สิอ่ะก็คือเขาเหมือนว่าสี่สาวเนี่ยนะคะเขาได้เป็นทูตสันถวไมตรีนะคะสำหรับการประชุมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของ ยู เอ็น ก็เลยมองว่าอ้าวมันย้อนแย้งกันหรือเปล่าทำไมถึงบินแบบส่วนตัวแบบนี้ล่ะคือมันถกเถียงกันวุ่นวายมากในโลกออนไลน์ค่ะซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกว่าหลายเสียงเนี่ยออกมาบอกว่าการนั่งเจ็ตเนี่ยฟุ่มเฟือยแล้วก็ส่งผลกระทบต่อโลกเพราะว่ายังมีตัวเลือกอื่นอีกตั้งเยอะที่มันเดินทางได้เหมือนกันน่ะไม่เห็นจะต้องมาแบบ private ขนาดนั้นเลยแต่บอกเลยว่าการเดินทางแบบอื่นมันส่งผลกระทบน้อยกว่าด้วยทุกคนควรตระหนักถึงเรื่องสภาวะโลกร้อนกันให้มากขึ้นด้วยนะเพราะการที่อุณหภูมิเนี่ยค่อยๆจะเพิ่มขึ้นทำให้สภาพอากาศเนี่ยแล้วก็สมดุลทางธรรมชาติมันแปรปรวนซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นอันตรายต่อมนุษย์แล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆทั้งหมดบนโลกเลยเขาก็ออกมาบอกแบบนี้ค่ะเอาเป็นว่าแสงเสียงเนี่ยมันก็แตกออกไปเป็นสองฝักสองฝ่ายด้วยกันค่ะ